นี่ อันนี้ที่ร้านที่เขาขายพวกพลอยอ่ะเขาให้มา เขาเป็น เอฟ ซี เขาก็เลยให้พระพุทธรูปองค์เนี่ยมาองค์หนึ่ง เป็นหิน เป็นหิน อุ้ยมีเลขด้วยอ่ะ เออเพิ่งเห็นว่ามีเลขด้วยอ่ะ มีเลขด้วยอ่ะเหมือนกันด้วยทั้งองค์พระแล้วก็องค์ฐาน เลข นี่ แยกได้ นี่ อันนี้เขาให้มาอันนี้เขาให้เป็นหินนะ เป็นหินเป็นหิน สวยดีเย็นๆหินมันจะเป็นเย็นๆใช่ไหมมีเลข ซื้อน้ำพริกกูจ้ากูถึงจะให้ดู ทุกคนช่วยกันลุมซื้อน้ำพริกจ้าฉันจะให้ดูเลขที่พระ ซื้อน้ำพริกจ้า กูทำทุกอย่างได้เพื่อน้ำพริก น้ำพริกจ้าน้ำพริกน้ำพริกจ้าน้ำพริกไม่ซื้อน้ำพริกกูไม่ให้จ้า มีเลขจ้ามีเลขไม่โกหกจะมีจริงๆ